ค่ะทุกคน เราลงแล้วนะคะทุกคน รอบนี้เราไม่ได้เดินแล้ว เราไม่เดินแล้วทุกคน ไปกับพิมพิไลแล้วค่ะ ลงแล้ว
ไปน้ำบ่ครับ น้องเงยบ่ มาเลยไหมลูกขึ้นไหม ขึ้นไหมคะ ไม่หรอคะ
น้องๆเดินเอาค่ะ ตอนขึ้นวารุณีเดินแล้ว ตอนลงวารุณีไม่เดินนะทุกคน กำแพงสองฝั่ง สองข้างทาง
เปิดประตูผมอยากเริ่มนะครับ
อ๋อก็เลยเปิดให้ขึ้นเลยใช่ไหม
ผมเปิดนะครับอย่างนี้ท่านจะให้ผมกลับกี่โมงอะครับ
อ๋อ
ไม่งั้นผมไม่ได้กลับแน่ๆเลยครับ
<laughs> เปิดเลยใช่ไหมเออจะได้รู้
อาศัยแล้วแบบนี้ผมก็เล่นแบบนี้เลยดีกว่าเปิดไปเลยครับผมไม่ว่าด้วยนะครับท่านไพโรจน์ โอเคครับเดินทางปลอดภัยโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หยอดตู้ค่ะ ขอบคุณนะคะ จะเป็นกำแพงค่ะ กำแพงสองข้าง วารุณีพาทุกคนมาดูกำแพงก่อนเนาะ กำแพงนี้จะขึ้นไปข้างบนวัดที่เราขึ้นไปเลยนะคะทุกคน จะขึ้นไปข้างบน วารุณีกับพิมพิไลลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ตรงกำแพง นะคะทุกคน แล้วจะเป็นกำแพงวัดทั้งหมด ก็จะอยู่มานานแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาก็คือ สี่โมงกว่าแล้วก็คือที่ที่นี่เขาจะเปิดประตูเลย แล้วก็สามารถให้เราเอารถเข้าไปได้ในเวลานี้นะคะ เฮ้ย ดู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  ดูดูนี่ขึ้นไปข้างบนค่ะ จะขึ้นไปเรื่อยๆเลย จะตามนี้ขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างล่าง ปรุณีพามาดูเนาะ อุ้ย อุ้ย นู่นค่ะ จะเป็นทุกคนเห็นน้ำไหม นู่น นู่นตรงไหนเราวารุณี นู่นค่ะ จะรอบเมืองร้อยเอ็ดเลย จะเป็นคู่เมือง น้ำ วารุณีใช้กล้องหน้าเนาะ มันก็เลย จะลำบากลำบากหน่อย ล้อมรอบเมืองเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ อี พี นี้เจอกับวารุณีแค่นี้ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามวารุณีมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะวันนี้ บ๊ายบาย